กองทัพที่เชื่อกันว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเฮลเลนิสติก ถูกทำลายล้างในชั่วข้ามคืน ขณะที่ทหารยังไม่ทันได้หยิบอาวุธ แอนติโกโนส โมโนฟทามอส ขุนศึกตาเดียวผู้ไม่เคยแพ้ใคร กลับต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศที่สุด มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ความประมาทเพียงชั่วขณะ สามารถลบล้างความสำเร็จตลอดชีวิต และเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของประวัติศาสตร์ไปตลอดกาลคำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งของคมดาบ หรือความหนาแน่นของกำแพงเมือง หากแต่อยู่ในจิตใจของชายสองคน และความทะเยอทะยานที่แผดเผาผืนดินเมโสโปเตเมียจนร้อนระอุ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากความสงบสุขที่เปราะบาง สันติภาพที่ถูกสร้างขึ้นบนผืนทรายแห่งความหวาดระแวง ซึ่งพร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ หลังสงครามไดอาโดคีครั้งที่สามสิ้นสุดลง ดูเหมือนว่าสมดุลแห่งอำนาจได้ถูกสถาปนาขึ้นในหมู่ผู้สืบทอดของอเล็กซานเดอร์มหาราช ปโตเลมีครองอียิปต์อย่างมั่นคง คาซันเดอร์กุมอำนาจในมาซิโดเนีย และลิซิมาคอสปกครองเทเรส ส่วนแอนติโกนอส โมโนฟทามอส ขุนศึกตาเดียวผู้กรมศึกมาอย่างโชกโชน คือผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหมู่พวกเขา เขาปกครองเอเชียไมเนอร์และเลแวนต์ทั้งหมด ดินแดนที่มั่งคั่งและกว้างใหญ่ไพศาล เขารู้สึกว่าตนเองคือผู้สืบทอดที่แท้จริงของอเล็กซานเดอร์ แต่ในวงเจรจาสันติภาพที่เหล่าผู้ยิ่งใหญ่แบ่งเค้กกันนั้น มีชื่อหนึ่งที่ถูกมองข้ามไป ชื่อที่ในตอนนั้นยังดูไม่สลักสำคัญ แต่ในไม่ช้าจะกลายเป็นหนามแหลมที่ทิ่มแทงใจกลางอาณาจักรของเขา ชายผู้นั้นคือซิลูคอส ซิลูคอส อดีตผู้ว่าการเซทราปแห่งบาบิโลน ถูกขับไล่ออกจากเมืองหลวงอันเป็นที่รักของเขาด้วยเล่ห์กลของแอนติโกโนส แต่เขาไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆ ในขณะที่ไดอาโดคีคนอื่นกำลังสร้างสันติภาพจอมปลอม ซิลูคอสกำลังสร้างอำนาจที่แท้จริง ในดินแดนตะวันออกอันไกลโพ้น เขาไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหาร แต่เขาใช้สิ่งที่ทรงพลังกว่านั้น นั่นคือการซื้อใจคน ขณะที่นายพลมาซิโดเนียคนอื่น มองชาวเปอร์เซียเป็นเพียงผู้ถูกปกครอง ซิลูคอสกลับมองพวกเขาเป็นพันธมิตร เขาผูกมิตรกับชนชั้นสูง โปรยทานแก่คนยากจน และที่สำคัญที่สุดคือ เขายังคงรักษาสถานะการแต่งงานกับอาปามา ภรรยาชาวซอกเดียของเขา ซึ่งเป็นหนึ่งในการแต่งงานที่เมืองซูซาที่อเล็กซานเดอร์จัดขึ้น เพื่อเพิ่มความชอบธรรม พวกเขายังอ้างว่าอาปามาเป็นธิดาของดาริอุสที่สาม อดีตราชันแห่งเปอร์เซีย ซิลูคอสกำลังสร้างรากฐานที่ลึกและแข็งแกร่ง รากฐานที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนคมหอก แต่ตั้งอยู่บนความภักดี ข่าวคราวการเติบโตอย่างรวดเร็วของซิลูคอส เดินทางข้ามทะเลทรายและภูเขา มาถึงหูของแอนติโกโนส ขุนศึกตาเดียวไม่อาจทนให้ใครมาสร้างอาณาจักรซ้อนทับบนดินแดนที่เขาถือว่าเป็นของตนเองได้ ความมั่งคั่งอันไร้ขีดจำกัดของเปอร์เซียและเมโสโปเตเมีย จะต้องเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว การปะทะกันจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และบาบิโลน นครแห่งประตูสวรรค์ ก็จะกลายเป็นสังเวียนของพวกเขา แอนติโกโนสตัดสินใจส่งกองกำลังแรกไปจัดการ ไม่ใช่ตัวเขาเอง แต่เป็นลูกชายที่เขาภาคภูมิใจที่สุด เดเมทริออส ผู้ซึ่งต่อมาจะได้รับฉายาว่าผู้ปิดล้อมเมือง เดเมทริออส เคลื่อนทัพมาพร้อมกับทหารราบ หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย และทหารม้า สี่พัน นาย กองทัพที่ดูเหมือนจะบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้าได้ แต่ในเวลานั้นซิลูคอสกำลังง่วนอยู่กับการสร้างพันธมิตรในแคว้นตะวันออก เขาจึงไม่ได้อยู่ในบาบิโลน เขาได้ทิ้งเมืองไว้ภายใต้การดูแลของปาโทรโคส ผู้บัญชาการที่เขาไว้วางใจที่สุด พาโทรโคสรู้ดีว่ากองกำลังไม่กี่พันคนของเขาไม่สามารถต้านทานทัพของเดเมทริออสในที่โล่งได้ เขาจึงใช้สมองแทนกำลัง หนึ่ง เขาใช้ยุทธวิธีสงครามกองโจร ส่งหน่วยทหารขนาดเล็กออกไปซุ่มโจมตีและก่อกวนกองทัพของเดเมทริออสตามเส้นทาง สอง เขาใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศที่เขารู้จักดีกว่าศัตรู เขาสั่งให้เปิดทางน้ำจากคลองชลประทานให้ท่วมพื้นที่โดยรอบ เปลี่ยนผืนดินที่แห้งแล้งให้กลายเป็นทะเลโคลนที่หนืดเหนียว ชะลอการเดินทัพของศัตรูให้ช้าลง กลยุทธ์เหล่านี้สร้างความรำคาญและทำให้ทัพของเดเมตริออสอ่อนล้า แต่มันก็ทำได้เพียงแค่ซื้อเวลา ในที่สุดกองทัพอันเกรียงไกรก็มาถึงกำแพงเมืองบาบิโลน พาโทรโคสตัดสินใจทำในสิ่งที่เด็ดเดี่ยว เขาสั่งให้อพยพพลเรือนทั้งหมดออกจากเมือง และถอนกำลังทหารทั้งหมดเข้าไปป้องกันในป้อมปราการของเมืองที่แข็งแกร่ง เดเมทริออสจึงเดินทัพเข้าเมืองบาบิโลนได้อย่างง่ายดาย โดยไม่มีการต่อต้าน เมืองทั้งเมืองตกเป็นของเขา แต่หัวใจของเมือง ป้อมปราการ ยังคงไม่ยอมจำนน การปิดล้อมเริ่มต้นขึ้น วันแล้ววันเล่า ทหารของเดเมทริออสพยายามบุกทะลวงกำแพงป้อม พวกเขาสามารถยึดป้อมปราการแห่งหนึ่งได้ และเข้าปล้นสะดมอย่างโหดเหี้ยม แต่ป้อมหลักยังคงยืนหยัดต้านทาน ผู้ปกป้องที่นำโดยปาโทรโคสสู้ตาย ในขณะที่การปิดล้อมยืดเยื้อ ข่าวจากทางตะวันตกก็มาถึง แอนติโกโนสได้บรรลุข้อตกลงสันติภาพกับไดอะโดคีคนอื่นแล้ว และต้องการให้เดเมทริออสกลับไปช่วยงานที่อื่น เดเมทริออสจำต้องเชื่อฟัง เขาถอนทัพส่วนใหญ่กลับไป แต่ได้ทิ้งกองกำลัง หกพัน นายไว้ภายใต้การบัญชาของอาเคลาออส เพื่อปิดล้อมต่อไป มันคือการตัดสินใจที่จะส่งผลร้ายแรงในเวลาต่อมา เพราะในขณะเดียวกัน ซิลูคอสก็ได้ทำภารกิจในแดนตะวันออกสำเร็จลุล่วง เขาไม่ได้กลับมามือเปล่า แต่กลับมาพร้อมกับกองทัพที่แข็งแกร่งและพันธมิตรจากแคว้นต่างๆที่ยอมสวามิภักดิ์ การกลับมาของซิลูคอสเปรียบดังสายฟ้าที่ฟาดลงกลางกองทัพของอาเคลาออส เขาไม่ได้เดินทัพเข้าโจมตีทันที แต่ใช้บารมีและชื่อเสียงของเขาเป็นอาวุธ เขาคือผู้ปกครองที่ชาวบาบิโลนรัก คือคนที่พวกเขาเฝ้ารอคอย ขวัญกำลังใจของทหารรักษาการของอาเคเลออสตกต่ำลงอย่างรวดเร็ว ซิลูคอสส่งสารเข้าไปเจรจา ไม่ใช่เพื่อข่มขู่ แต่เพื่อชักชวน ทหารรับจ้างจำนวนมากที่เคยรับใช้แอนติโกโนส เมื่อเห็นนายเก่าที่แท้จริงกลับมาพร้อมกับกองทัพที่แข็งแกร่ง ก็เริ่มลังเลใจ ในที่สุด การแปรพักตร์ก็เกิดขึ้น ทหารของอาเคลาออสจำนวนมากยอมจำนนและเข้าร่วมกับซิลูคอส อาเคลาลอส ผู้โดดเดี่ยวจำต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนกลับไปซีเรีย เพื่อรายงานความล้มเหลวให้นายเหนือหัวของเขาฟัง เมื่อแอนติโกโนสได้ยินรายงานจากทั้งเดมิทิออสและอาเคลาออส ความอดทนของเขาก็สิ้นสุดลง ขุนศึกตาเดียวตระหนักว่าเขาประเมินซิลูคอสต่ำเกินไป นี่ไม่ใช่แค่การก่อกบฏเล็กๆน้อยๆ แต่มันคือการสถาปนาอำนาจที่อาจสั่นคลอนบัลลังก์ของเขาได้ ซิลูคอสกำลังหยั่งรากลึกลงในดินแดนแห่งความมั่งคั่ง และหากปล่อยไว้นานกว่านี้ รากนั้นจะแข็งแกร่งเกินกว่าจะถอนได้ แอนติโกโนสตัดสินใจว่าเขาจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง ครั้งนี้จะไม่มีการส่งลูกชายหรือแม่ทัพคนใดไปอีกแล้ว เขาจะกรีธทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็นไปยังตะวันออก เพื่อบดขยี้ผู้ท้าชิงหน้าใหม่คนนี้ให้สิ้นซากเขารวบรวมไพร่พลจากทั่วทุกสารทิศ กองทัพมหึมาที่มีกำลังพลมากถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน นาย ปลายปี สามร้อยสิบ ก่อนคริสตกาล กองทัพนั้นก็เริ่มเคลื่อนพลจากเอเชียไมเนอร์ ผ่านซีเรีย มุ่งหน้าสู่ใจกลางเมโสโปเตเมีย ข่าวการมาของกองทัพพายุนี้ไปถึงหูซิลูคอสอย่างรวดเร็ว เขารู้ดีว่ากำลังของเขาเทียบไม่ได้เลย แต่เขาก็ไม่คิดจะหนี บาบิโลนคือบ้านของเขา คือสัญลักษณ์แห่งอำนาจของเขา เขาตัดสินใจที่จะยืนหยัดต่อสู้ ไม่ใช่ในป้อมปราการ แต่ทั้งเมือง วันที่ สิบเก้า มกราคม สามร้อยเก้า ก่อนคริสตกาล ทัพหน้าของแอนติโกโนสก็ปรากฏตัวขึ้นที่ขอบฟ้า ฝุ่นตลบอบอวนไปทั่วที่ราบ ครั้งนี้ บาบิโลนไม่ได้เปิดประตูต้อนรับผู้รุกราน ทุกกำแพงทุกหอคอย มีทหารของซิลูคอสประจำการอยู่เต็มไปหมด ซิลูคอสเองได้ตั้งศูนย์บัญชาการอยู่บนยอดป้อมปราการ ที่ซึ่งเขาสามารถมองเห็นภาพรวมของทั้งเมืองได้ การปิดล้อมครั้งที่สาม และเป็นครั้งที่ดุเดือดที่สุด ได้เริ่มต้นขึ้น แอนติโกโนสสั่งให้ทหารบุกโจมตีจากทุกทิศทาง การต่อสู้เป็นไปอย่างนองเลือด เสียงเหล็กกระทบกัน เสียงตะโกนก้อง และเสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่ว ด้วยจำนวนที่มากกว่าอย่างมหาศาล ในที่สุดกองทัพของแอนติโกโนสก็สามารถพังกำแพงและทะลักเข้าไปในตัวเมืองได้ การต่อสู้บนท้องถนนจึงเริ่มขึ้น ตรอกซอกซอยทุกแห่งกลายเป็นสมรภูมิ ทหารของซิลูคอสสู้สุดชีวิตเพื่อปกป้องทุกตารางนิ้วของเมืองหลวง แต่พวกเขาก็ถูกผลักดันให้ถอยร่นทีละน้อย ทีละน้อย จนกระทั่งต้องล่าถอยกลับเข้าไปในป้อมปราการอีกครั้ง แอนติโกโนสยึดเมืองได้ แต่เขาก็ยังคงไม่ได้หัวใจของมัน มีเรื่องเล่าว่าด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาได้สั่งให้ทหารปล้นวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเมือง ซึ่งเป็นการกระทำที่สร้างความเกลียดชังจากชาวบาบิโลนอย่างมหาศาล แม้ว่าเรื่องนี้อาจถูกแต่งขึ้นในภายหลังเพื่อทำลายชื่อเสียงของเขาก็ตาม ป้อมนั้นแข็งแกร่งเกินไป และผู้ปกป้องก็สู้ราวกับว่านี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของชีวิต กองทัพของแอนติโกโนสเริ่มอ่อนล้า การสูญเสียเพิ่มขึ้นทุกวัน ในที่สุด แอนติโกโนสก็ตัดสินใจถอนกำลังออกจากตัวเมือง แต่ยังคงตั้งค่ายอยู่รอบนอก คอยคุมเชิง และตัดเส้นทางเสบียง สถานการณ์ตึงเครียดถึงขีดสุด ซิลูคอสรู้ดีว่าการขังตัวเองอยู่ในป้อมปราการก็เหมือนกับการรอความตาย เขาจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แทนที่จะรอให้ศัตรูบุกเข้ามา เขาเลือกที่จะถอยทัพอย่างมีแบบแผน มันไม่ใช่การหลบหนี แต่มันคือกลยุทธ์ เขาต้องการล่อให้แอนติโกโนส พยัคฆ์เฒ่าผู้หยิ่งผยอง ออกมาจากถ้ำของมัน แอนติโกโนสเห็นซิลูคอสถอยทัพ ก็คิดว่าศัตรูของเขาขวัญเสียแล้ว เขาจึงฉวยโอกาสนี้เข้ายึดครองเมืองบาบิโลนทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ เขาสถาปนาให้อาเคลาออสเป็นผู้ว่าการคนใหม่อีกครั้ง การปกครองของอาเคลาออสนั้นโหดร้ายทารุณ เขาขูดรีดชาวเมืองเพื่อหาเสบียงและทรัพย์สินมาบำรุงกองทัพ สร้างความทุกข์ยากไปทั่วทุกหย่อมหญ้า แอนติโกโนสรู้สึกว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อมแล้ว เขาไล่ตามกองทัพของซิลูคอสที่กำลังล่าถอยไปยังเมืองคูทา ที่อยู่ใกล้เคียง เขาคิดว่าจะบดขยี้ศัตรูให้แหลกลานในที่โล่ง แต่ซิลูคอสก็ไม่ยอมเล่นตามเกมของเขา เมื่อแอนติโกโนสมาถึง เขาก็ทิ้งเมืองคูทาและล่าถอยต่อไปอีก ลึกเข้าไปในใจกลางทวีปเอเชีย แอนติโกโนสกำลังถูกลากเข้าไปในดินแดนที่เขาไม่คุ้นเคย ห่างไกลจากฐานเสบียงของเขามากขึ้นเรื่อยๆ และแล้วซิลูคอสก็เริ่มแผนการขั้นต่อไป สงครามกองโจร กองทัพของเขาที่ดูเหมือนจะล่าถอย กลับแตกกระจายเป็นหน่วยย่อยๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ตามภูมิประเทศ คอยดักซุ่มโจมตีกองลำเลียงเสบียง และหน่วยลาดตระเวนของแอนติโกโนส การโจมตีแบบไม่สมมาตรเหล่านี้ไม่ได้ถูกบันทึกไว้โดยละเอียด แต่มันสร้างความโกลาหลและความปั่นป่วนอย่างมหาศาลในกองทัพผู้รุกราน ทหารของแอนติโกโนสเริ่มหวาดระแวง พวกเขาไม่รู้ว่าศัตรูจะโผล่มาจากไหน ขวัญกำลังใจที่เคยสูงเสียดฟ้า เริ่มสั่นคลอน แอนติโกโนสโกรธจัด เขาคิดว่าชาวบ้านในแถบนั้นให้ความช่วยเหลือซิลูคอส ด้วยความบ้าคลั่ง เขาจึงหันไปใช้ยุทธวิธีที่เก่าแก่และโหดร้ายที่สุดในการปราบปรามการต่อต้าน การสร้างความหวาดกลัว เขาสั่งให้ทหารเผาทำลายชนบท เผายุ้งฉาง สังหารปศุสัตว์ เปลวไฟลุกโชนไปทั่วแผ่นดิน ควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เขาหวังว่ามันจะทำให้ซิลูคอสขาดเสบียง และทำให้ชาวบ้านเลิกให้การสนับสนุน แต่มันกลับได้ผลตรงกันข้าม การกระทำที่โหดร้ายนี้ ยิ่งทำให้ชาวบ้านเกลียดชังเขา และหันไปสนับสนุนซิลูคอสมากขึ้น อย่างไรก็ตาม การเผาแผ่นดินก็ทำให้ซิลูคอสไม่สามารถซ่อนตัวและทำสงครามกองโจรได้อีกต่อไป เขาถูกบีบให้ต้องออกมาสู้ในสมรภูมิตามแบบแผนอีกครั้งหนึ่ง แอนติโกโนสได้ในสิ่งที่เขาต้องการ การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกำลังจะเกิดขึ้น ยักษ์ใหญ่ทั้งสองแห่งโลกเฮเลนิสติกกำลังจะเข้าปะทะกันในสนามรบแบบคลาสสิก แอนติโกโนสยังคงมีจำนวนทหารมากกว่า แต่ซิลูคอสก็พร้อมที่จะสู้จนตัวตาย แต่ในท้ายที่สุด ชัยชนะของสงครามครั้งนี้ ไม่ได้ตัดสินด้วยหอกหรือดาบ หากแต่ตัดสินด้วยเล่ห์เหลี่ยมและกลอุบายที่จะเกิดขึ้นในคืนแห่งโชคชะตา วันที่ สิบ สิงหาคม สามร้อยเก้า ปีก่อนคริสตกาล หรือวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนอาบูตามปฏิทินบาบิโลน กองทัพทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากัน สถานที่ที่แน่นอนของการรบครั้งนี้ได้สูญหายไปกับกาลเวลา แต่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในบริเวณที่ไม่ไกลจากบาบิโลน ขนาดของกองทัพก็ไม่ชัดเจน แต่สันนิษฐานได้ว่าแอนติโกโนสได้ทิ้งกำลังส่วนหนึ่งไว้รักษาการในบาบิโลน ทำให้ความได้เปรียบด้านจำนวนของเขาลดลงบ้าง แต่ก็ยังคงมากกว่าอยู่ดี การรบเริ่มต้นขึ้น กองทหารฟลังส์ของทั้งสองฝ่ายเคลื่อนเข้าปะทะกัน หอกยาวกระทบกับโล่เสียงดังสนั่น ทหารม้าเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดที่ปีกทั้งสองข้าง การต่อสู้ดำเนินไปตลอดทั้งวัน แสงแดดแผดเผาเกราะเหล็กจนร้อนระอุ ฝุ่นและหยาดเหงื่อผสมปนเปกับเลือดที่ไหลนองพื้นดิน ทั้งสองฝ่ายต่างผลัดกันรุกและรับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอย่างชัดเจน มันคือการต่อสู้ที่จบลงด้วยการเสมอกัน เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ความมืดเข้าปกคลุมสนามรบ สัญญาณแตรดังขึ้น สั่งให้ทหารถอยทัพกลับไปยังค่ายของตนเพื่อพักผ่อน ในค่ายของแอนติโกนอส บรรยากาศเต็มไปด้วยความผ่อนคลาย ขุนศึกตาเดียว ด้วยความเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งและจำนวนที่เหนือกว่า มองว่าการรบในวันพรุ่งนี้ก็คงไม่ต่างจากวันนี้ และท้ายที่สุดแล้วซิลูคอสจะต้องพ่ายแพ้ไปเองเพราะความอ่อนล้า เขาออกคำสั่งที่กลายเป็นความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ ให้ทหารทุกคนปลดอาวุธ วางชุดเกราะ รับประทานอาหารเย็น และเข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่ พวกเขาจะได้มีแรงสู้ในวันรุ่งขึ้น ค่ายทหารของแอนติโกโนสจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย และในไม่ช้าก็เงียบสงัดลง เมื่อทหารที่เหนื่อยล้าต่างหลับไหลไป แต่ในค่ายของซิลูคอสที่อยู่อีกฟากหนึ่งของสนามรบ บรรยากาศกลับแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง ซิลูคอส ชายผู้เข้าใจจิตวิทยาของสงครามอย่างลึกซึ้ง รู้ดีว่านี่คือโอกาสเดียวของเขา เขาได้ออกคำสั่งที่สวนทางกับสามัญสำนึกของการพักรบ เขาบอกให้ทหารของเขารับประทานอาหารอย่างเงียบๆและรวดเร็ว แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ให้พักผ่อนในชุดเกราะเต็มยศ และจัดแถวรบไว้ตลอดเวลา ทหารของเขาอาจจะไม่ได้นอนหลับสบาย แต่พวกเขาจะพร้อมรบในทันที คืนนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้า ในค่ายของแอนติโกโนสมีเพียงเสียงลมและเสียงกรนของทหารที่หลับสนิท แต่ในค่ายของซิลูคอสมีเพียงความเงียบที่ตึงเครียดของกองทัพที่กำลังรอคอย และแล้วในชั่วโมงสุดท้ายก่อนรุ่งอรุณ ขณะที่ความมืดยังคงปกคลุมผืนดิน และทหารยามในค่ายของแอนติโกโนสกำลังสับประงกด้วยความง่วง ซิลูคอสก็ได้ให้สัญญาณกองทัพของเขาที่พร้อมรบอยู่แล้วก็เคลื่อนพลออกจากค่ายอย่างเงียบกริบ พวกเขาไม่ได้จุดคบเพลิง ไม่ได้ส่งเสียงใดๆ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ย่ำไปบนพื้นดินอย่างพร้อมเพรียง พวกเขาเคลื่อนทัพฝ่าความมืด ตรงไปยังค่ายของศัตรูที่กำลังหลับไหล เมื่อแสงแรกของดวงอาทิตย์ ที่ชาวบาบิโลนเรียกว่าเทพชามัช เริ่มสาดส่องทาบทาขอบฟ้า ทักทายเทพแห่งดวงจันทร์นามว่าซิน กองทัพของซิลูคอสก็มาถึงแนวป้องกันชั้นนอกของค่ายแอนติโกโนส ทหารยามที่งัวเงียถูกสังหารก่อนที่จะได้ส่งเสียงเตือน จากนั้นสัญญาณแตรของซิลูคอสก็ดังกระหึ่มขึ้น ปลุกค่ายทหารที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาพบกับฝันร้าย ทหารของซิลูคอสตะโกนก้องและบุกทะลวงเข้าไปในค่าย ความโกลาหลอย่างที่สุดก็บังเกิดขึ้น ทหารของแอนติโกโนสที่เพิ่งตื่นนอนต่างสับสนอลหม่าน พวกเขาวิ่งพล่านไปมาเพื่อหาอาวุธและชุดเกราะของตนเอง แต่ก็สายเกินไป ทหารของซิลูคอสที่สวมเกราะเต็มยศและถืออาวุธครบมือ ไล่ฟาดฟันศัตรูที่ไร้การป้องกันอย่างง่ายดาย มันไม่ใช่การต่อสู้ มันคือการสังหารหมู่ เสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่ว แอนติโกโนสเองก็ถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงอึกทึก เขารีบสวมเกราะและพยายามรวบรวมทหารเพื่อตั้งแนวป้องกัน แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว กองทัพของเขาแตกพ่ายโดยสิ้นเชิง ขวัญกำลังใจพังทลาย ทหารต่างทิ้งอาวุธและวิ่งหนีเอาชีวิตรอด การรบที่ควรจะตัดสินด้วยกำลัง กลับถูกตัดสินด้วยกลอุบายในชั่วข้ามคืน ชัยชนะเป็นของซิลูคอสอย่างสมบูรณ์แบบ จำนวนผู้เสียชีวิตไม่เคยถูกบันทึกไว้ แต่คาดว่าฝ่ายแอนติโกโนสต้องสูญเสียอย่างมหาศาล สำหรับแอนติโกโนส มันคือความพ่ายแพ้ที่น่าอัปยศที่สุดในชีวิตของเขา ความทะเยอทะยานที่เคยสูงเสียดฟ้าของเขา พังครืนลงมาในเช้าวันนั้น เขาจำต้องรวบรวมทหารที่เหลืออยู่ และล่าถอยกลับไปยังซีเรียด้วยความพ่ายแพ้ สงครามบาบิโลเนียได้สิ้นสุดลงแล้ว ซิลูคอส ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองข้าม บัดนี้ได้กลายเป็นผู้พิชิต เขากลับเข้าสู่บาบิโลนอย่างวีรบุรุษ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของประชาชน บัดนี้เขาสามารถสถาปนาอาณาจักรของตนเอง จักรวรรดิซิลูซิดได้อย่างเป็นทางการ โดยมีบาบิโลนเป็นเมืองหลวงแห่งแรก ชายผู้เริ่มต้นจากศูนย์ บัดนี้ได้ครอบครองดินแดนตะวันออกอันกว้างใหญ่ พร้อมที่จะขยายอำนาจต่อไปยังสุดขอบโลกที่อเล็กซานเดอร์เคยไปถึง ความพ่ายแพ้ของแอนติโกโนสในโลกตะวันออก ได้ส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วโลก เฮเลนิสติก แม้จะไม่มีสนธิสัญญาใดๆถูกลงนามอย่างเป็นทางการ แต่ความขัดแย้งระหว่างเขากับซิลูคอสก็ยุติลงชั่วคราว เพราะทั้งสองฝ่ายต่างมีเรื่องอื่นที่ต้องจัดการ สำหรับซิลูคอส เขาต้องหันไปสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรใหม่ของเขา แต่สำหรับแอนติโกโนส ปัญหาใหม่กำลังก่อตัวขึ้นในโลกตะวันตก ปโตเลมี ฟาโรห์แห่งอียิปต์ผู้ชาญฉลาด ไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดลอย เมื่อได้ข่าวความล้มเหลวของแอนติโกโนส เขาก็เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อเสริมสร้างอำนาจทางทะเลของตนเอง เขาเข้ายึดเกาะไซปรัส ยกทัพเข้าบดขยี้เมืองมาริออนที่สนับสนุนแอนติโกโนส และตั้งผู้บัญชาการของตนเองปกครองเกาะทั้งหมด การเคลื่อนไหวของปโตเลมีสร้างความกังวลให้กับคาซันเดอร์ ผู้ปกครองมาซิโดเนีย แต่เมื่อทั้งสองได้ยินข่าวความพ่ายแพ้ของแอนติโกโนส พวกเขาก็ตัดสินใจจับมือกัน พวกเขาสร้างพันธมิตรใหม่ร่วมกับลิซมาคอส เพื่อต่อต้านแอนติโกโนส ศัตรูร่วมของพวกเขา ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายทางการเมืองนี้เอง โศกนาฏกรรมสองเรื่องสุดท้ายของราชวงศ์อากีตก็ได้เกิดขึ้น เป็นบทส่งท้ายที่น่าเศร้าของครอบครัวที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก โศกนาฏกรรมแรกเกิดกับคลีโอพัตรา น้องสาวของอเล็กซานเดอร์ ถูกกักบริเวณในเมืองซาร์ดิสโดยแอนติโกโนสมานานนับสิบปี เพราะเขากลัวว่าหากนางแต่งงานกับไดอาโดคีคนใด สามีของนางก็จะมีความชอบธรรมในการอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ เมื่อคลีโอพัตราได้ข่าวว่าปโตเลมีเพื่อนสมัยเด็กของนางกำลังมีอำนาจมากขึ้น นางจึงพยายามหลบหนีเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเขา แต่น่าเศร้า นางถูกจับได้และถูกลอบสังหารโดยคนของแอนติโกโนส แม้แอนติโกโนสจะจัดงานศพให้นางอย่างสมเกียรติ แต่ทุกคนก็รู้ดีว่าเขาน่าจะเป็นผู้สั่งฆ่าเอง เพื่อป้องกันไม่ให้นางไปเป็นพันธมิตรกับปโตเลมี ศัตรูของเขา โศกนาฏกรรมที่สองนั้นเลวร้ายยิ่งกว่า แอนติโกโนสได้จับตัวบาซินี สนมชาวเปอร์เซียของอเล็กซานเดอร์ และเฮอร์คิวลิส บุตรชายของพวกเขาสองคนไว้เป็นตัวประกัน เขาเริ่มปล่อยข่าวว่าเฮอร์คิวลิสคือทายาทที่แท้จริงของอเล็กซานเดอร์ และส่งตัวทั้งสองไปให้โพลิเปอร์คอน ไดอาโดคีอีกคนที่ยังคงต่อต้านคาซันเดอร์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการก่อสงคราม เขาติดสินบนโพลิเปอร์คอนให้แปรพักตร์มาอยู่ข้างเขา บัดนี้ทายาทชายของอเล็กซานเดอร์ได้สิ้นสุดลงแล้ว สายเลือดของมหาราชผู้พิชิตโลกได้สูญสิ้นไปจากประวัติศาสตร์ เหลือเพียงเทซาโลนิกี น้องสาวต่างมารดาอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในฐานะภรรยาของคาซันเดอร์เอง ยุคสมัยของอเล็กซานเดอร์ได้จบลงอย่างแท้จริง ไม่ใช่ในสนามรบ แต่ด้วยการฆาตกรรมที่เลือดเย็นในเงามืด เมื่อปี สามร้อยแปด ก่อนคริสตกาลมาถึง โลกเฮเลนิสติกก็เข้าสู่สภาวะใหม่ แอนติโกนอส แม้จะพ่ายแพ้ในตะวันออกก็ยังคงไม่ยอมแพ้ เขาตัดสินใจที่จะเป็นฝ่ายรุกในตะวันตก